ก็สวัสดีทุกคนนะครับพบกับผมตานะวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Morning Moon Village ครับก็มาพูดถึงเรื่องการที่แอดมินได้โพสต์อ่าโพสต์ขอบคุณผู้เล่นก่อนนะอันดับแรกแล้วก็บอกวางแผนว่าจะพัฒนาเกมยังไงในอนาคตนะซึ่งผมอ่านดูแลคร่าวๆครับก็เออเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าเขาแก้ไขได้ถูกจุดนะครับแก้ไขได้ตรงตามที่เขาคาดไว้แหละเอออะไรที่มันไม่ไม่ตรงตามเขาคาดไว้เขาก็น่าจะทยอยปรับปรุงนะที่เขาอยากให้เป็นหรือเป้าหมายแรกของเขาเนี่ยก็คือว่าการเพิ่มค่าความสนิทของ เอ็น พี ซี ทั้งสองนะครับ แล้วก็เออรู้สึกว่าผลไม้ออมแห้งเนี่ยจะเพิ่มมาให้ของสายฟรีนะที่ไม่ใช้แบบรังผึ้งอย่างเดียวในการในการอัพเลเวลค่าความสนิทของ เอ็น พี ซี นะแล้วก็เขาบอกว่าเขาจะที่จริงเนี่ยเขาดันให้มะเขือเทศนะเด่นมากกว่าผลผลิตนะโดยที่เขาจะทำอะไรเทคนิคของเขาแหละก็อันนี้อ่านเอาแล้วกันหน้านี้ผมก็จะไม่ขอพูดอะไรเยอะนะครับ ส่วนส่วนเรื่องนี้นะเขาบอกว่าเนี่ยครับที่ผมอ่านจับประเด็นได้ก็คือว่า View Zone เนี่ยจะมีอุปสรรคใหม่มากขึ้นโหดขึ้นและต้องการมีความเมนก็คืออะไรวะน่าจะเป็นพวก พวกแหวนหรือเปล่าพวกค้อนพวกขวานหรือเปล่าอะไรประมาณนี้พวกดาบอะไรประมาณนี้ในการป้องกันตัวหรือเปล่าเก็บของ N ของ เอ็น พี ซี ตัวใหม่ประกอบให้ระบบอันนี้ก็คือว่าเขาจะดันให้ใช้อุปกรณ์ในการเข้าป่านะครับก็อาจจะต้องคราฟของกันอีกเหมือนเดิมนะของป่าก็อาจจะราคาแพงขึ้นหรือว่า อาจจะหายากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคือเราจะเป็นต้องใช้ของในการเข้าป่าแหละอย่างแรกประมาณนี้นะครับแล้วก็มีแผนจะตกแต่งบริเวณฟาร์มและบ้านนะรวมถึงเปิดให้เยี่ยมชมฟาร์มคนอื่นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ อันนี้คือในเกมเนี่ยเราจะอาจจะเห็นเราแค่เราคนเดียวนะแต่ในอนาคตเขาอาจจะอัปเดตมาให้แบบเยี่ยมชมฟาร์มคนอื่นได้อะไรประมาณนี้นะครับ จะมีการดึงข้อมูลโปรไฟล์ของผู้เล่นคนอื่นมาแสดงในหมู่บ้านด้วยแต่สองฟีเจอร์หลังจากนี้จะไม่ได้อยู่ใน Milestone แรกๆนะครับแผนอาจเปลี่ยนได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าอันนี้เขาหมายถึงอะไรนะ ซึ่งมันมันมันไม่ได้อยู่ในแผนแต่ว่าเขาวางไว้ว่าจะทำหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ปัญหาการเกมเข้าเกมช้านะครับแล้วก็เกิดข้อผิดพลาดนะโดยเฉพาะช่วงมีผู้เล่นจำนวนมากนะครับปริมาณ NFT ที่มากเกินไปนะเกมถูกออกแบบให้มี NFT จำนวนมากแต่กลับมีคุณสมบัติที่เหมือนเหมือนกันซึ่งระบบจะต้องทำงานหนักโดยไม่จำเป็นโอเค ก็ประมาณว่าพวกกล้วยพวกอะไรเนี่ยเหมือนกันหมดนะแต่ว่ามันล้นนะแล้วมันก็นับเป็น NFT อะประมาณนี้ เราจะเปลี่ยนเป็น consumable item นะครับในหมวดของกินเพิ่ม energy ทั้งหมดเป็นอันนี้นะก็คือว่าเป็นโทเค็นนะครับซึ่งจากปกติเนี่ยมันจะเป็น NFT ใช่ไหมในการส่งแต่ละทีมันจะเสีย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ครับแต่ตอนนี้มันจะเปลี่ยนเป็นไอเทมก็คือว่าการโอนฟรีแล้วก็โอนได้หลายชิ้นประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ก็ขอไปศึกษากันอีกทีนะแล้วก็จะช่วยลดการทำงานของบล็อกเชนลงเพื่อเปิดพื้นที่การสามารถออกแบบฟีเจอร์ใหม่ๆได้อีกครับ แล้วก็ ผู้เล่นจะสามารถใช้ไอเทมใหม่ลงกับไอเทมเดิมได้แบบไร้รอยต่อนะอันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีนะครับว่าการแก้ไขจะเป็นยังไงนะครับก็จุดที่ต้องรอบล็อกเชนประมวลผลมากเกินไปนะครับการเข้าออก View Zone นะและการเปิดกล่องของบล็อกเชนทุกครั้งยังมีการทำงานพร้อมๆกันอะไรทั้งบล็อกเชนและบล็อกเชนนะครับทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายโอเคอันนี้ก็เป็นปัญหาของเซิร์ฟล่มนะ ที่ว่าหลายคนเล่นพร้อมกันแล้วแบบมันมีหลาย ไอ ดี ไงมันมีหลาย ไอ ดี ได้แล้วมันเข้าออกป่าพร้อมกันเนี่ยมันก็เลยทำให้เซิร์ฟกากครับเซิร์ฟ lag ไม่ใช่เซิร์ฟกาก ว่าไป แล้วก็ในเมื่อผู้เล่นทำสองสิ่งพร้อมกันจำนวนมากนะครับทำให้บล็อกเชนเริ่มช้า ส่งผลต่อฟาร์มและ NPC ช้าและเกิดข้อผิดพลาดตามไปด้วยนะครับ ก็คือมันลามไปถึง NPC ในการแลกของนะทำให้การแลกของล้มเหลวอาจจะช้าด้วยล้มเหลวด้วยประมาณนี้ เราจะย้ายการเข้าออก View Zone และการเปิดกล่องมาทำงานในบล็อกเชนอย่างเต็มรูปแบบโอเค ก็ประมาณนั้นแหละ แล้วก็จะทำให้ทำสองอย่างนี้ประมวลผลเสร็จในทันทีนะครับ และตัดปัญหาของ freeze แล้วก็ unfreeze NFT ในการแสดงข้อมูลผิดพลาดทั้งหมดโอเค จะลดปัญหาในการแบบเข้าออกเซิร์ฟนานๆ แล้วก็จะขึ้นว่าผิดพลาดอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เก็บข้อมูลไอเทมที่เกี่ยวข้องจะถูกนำนำมาพักไว้ในบล็อกเชนนะครับ แทนการเก็บข้อมูลทุกอย่างในบล็อกเชนในปัจจุบันนะก็จะทำให้เซิร์ฟลื่นขึ้นในอนาคตประมาณนี้นะ ระบบ สอง ช่องเก็บของนะครับใน Transfer Panel นะครับ ก็จะแยกใน Inventory นะครับเบิ่งออกเป็น สอง ส่วนคือ Inventory แสดงไอเทมในบล็อกเชนนะครับใส่เป้ของอันนี้อันนี้ผมไม่ได้อันนี้โฟกัสมากนะ ผมโฟกัสที่เออในการที่เขาอัปเดตเรื่อง View Zone หรือว่าเรื่องป่าเข้ามานะครับ แล้วก็เขาอาจจะต้องการของเข้าป่าให้มันโหดๆมากขึ้น ซึ่งในป่าเนี่ยในอนาคตผมอาจจะมี monster มีอะไร ซึ่งซึ่งมีการเกริ่นไว้แล้วนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาพูดชัดขนาดนี้หรือเปล่าแต่ อันนี้คือผมเริ่มมั่นใจแล้วว่าอาจจะมีการ craft เรื่องอาวุธกันเกิดขึ้น แล้วก็มี NPC ที่ขยับได้ในป่านะครับ ก็ไปติดตามแล้วกันในอนาคตนะ ส่วนเรื่องการวางแผนในอนาคตเกมนี้ผมมองว่าเขาแก้ปัญหาที่ถูกจุดมาก เขารวบรวมอะไรมาโพสต์ต่อต่อหน้านี้ให้ตัดสินใจร่วมกันเลย แล้วก็บอกแนวทางการแก้ไขในอนาคตด้วยก็ถือว่าโอเคนะในระดับหนึ่งนะครับของเกมบล็อกเชนนะก็อันนี้เป็นเกมแรกนะอาจมีข้อผิดพลาดเยอะนะครับสำหรับสายฟรีนะก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะว่าอนาคตเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะ แล้วก็สายสายเติมนะผมมองว่ามันเป็นการฝากเงินนะครับเกมนี้ หรือที่เขาเกิดมาเนี่ยอาจจะสายเติมเนี่ยอาจจะมีสิทธิอื่นๆมากกว่าแบบสายฟรีทั่วไปก็เป็นได้นะ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะมาอัปเดตแค่นี้แหละ ก็มาอัปเดตที่ว่าเขาจะบอกเขาจะมาอัปเดตมามาแก้ไขมามาพัฒนายังไงในอนาคตนะ ก็จะเผื่อจะได้เป็นแนวทางครับสำหรับโพสต์นี้ถ้าเกิดว่าใครอยากดูนะ เดี๋ยวผมจะส่งให้ในใต้คลิปนะครับ ก็ไปดูกันเอาเอง โอเคสำหรับคลิปนี้นะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าจะมาทำคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม